นักวิจัยจากอเมริกาเขาตอบตกลงมาแล้วเหรอครับ
เว
แบบนี้มันเรียกว่า doppelganger หรือเปล่าพี่ชาลี
เราจะเรียกคนที่มีหน้าเหมือนกัน แต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทาง DNA อะไรกันเลยว่า doppelganger
เคยเจอคนที่มีเซนส์พิเศษที่ทำให้ชีวิตเป็นอมตะบ้างไหมครับ
มาคริสติน่าแซ่แต้อยู่แล้ว
คริสติน่าแซ่แต้หรือว่า AKA คริสติน่าอะกอริลลา
คริสติน่าแซ่แต้หรือคริสติน่าอะ
กอริลลา
คริสติน่าแซ่แต้ครับ
คริสติน่าแซ่แต้หรือสุพนัทเลาหาพานิชครับ
นาตาชาโรมานอฟเป็นสายลับ คิดแต่ไม่ถึง คิดอะไรอีก คิดไม่ออกแล้ว
น่าจะเป็น doppelganger มั้งครับ ก็เพราะว่าเป็นทฤษฎีคนหน้าคล้ายคนหน้าเหมือน
นี่คือตัวละครใน PIT BABE 2ครับ รับบทโดยนัทสุพนัทครับ
หน้าตาดีไปวันๆไม่ทำอะไรเลยครับ
คริสเป็นใครไม่รู้แต่คิดถึงนะรู้ยัง
หน้าตาดีไปวันๆแต่สุดท้ายแล้วอ่ะคิสมี คิสมีอะไร
โอ้ยคริสติน่าแซ่แต้ค่ะ
ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้
Level, level, we level up, level, level, we level up. Level, level, we level up.